วันแรกฮือฮือฮือตีนมันเอาเนื้อฮือนะ เสือปลาข้าวอยู่นี่หมูนี่
ซ่อนครับซ่อนซ่อน สวยงามครับผม เดี๋ยวรอลุ้นครับ
น้ำเลิกบ่ รอสักกำนี่กะ
รอสักกำมาสั่น
รอหินขึ้นแหงลง
ลองแหลงแล้วเพิ่นจิเบิ่งเพิ่นจิเอาขึ้นมาครับป่า
เซียนครับเซียนเซียนกำลังลงไป
เสี้ยนเสี้ยนแห
สำรวจครับ ย่างเข้าไปตำหมองกันไพ่เลย นั่นละ นั่นละ
แหมันไม่ลงเลย
มาใกล้มาใกล้ แหผมมันลงแล้วกอดเอาเลย เซียนใหญ่ครับปล่อยเซียนใหญ่
เฮ้ย รอลุ้นนะครับรอลุ้น
เอาเอาเซียนใหญ่ครับเซียนใหญ่ครับ
เอ้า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 ไล่จับแล้วครับไล่จับแล้ว ปลายังครับลุ้นกันครับผมปลายัง เอ้าไล่ <laughs> ไล่แล้วแบบมุดต่อเลยครับผม อันนี้มีลุ้นครับงานนี้มีลุ้น
เราเห็น
ปลาอย่างนะวัน
เป็นขอนไม้อยู่นี่ล่ะ
เว้ย
ตามปึ๊กปึ๊กปึ๊กอยู่แต่ว่า
อยู่หันละ
อยู่นี่แหละ
ย่างหาก่อน
ย่างหาก่อน
แค่สองผืนมันจี
ย่างหาก่อน แต่ว่าป่าอ่อนแล้วล่ะต่ำมาแห้งปึ๊กปึ๊กหน่อยๆสิ ย่างหาก่อน มันเป็นขอนไม้นี่ขอน
ขอนไม้ไง
ว่ายังให้เท่าแขนเนี่ย
มันเลยน้ำกลนแล้วน้ำกลนเจ้า <laughs> ป่านะ
มันก็พายอยู่จุดๆกับดำไปหั่น บ่ถูก นี่มันขอนไม้
ปลาต้องไล่น้ำขอบอย่างเดียว ลุ้นครับรอลุ้นครับ
นี่เนาะเซียนใหญ่เนาะ
เดี๋ยวกันนะ
<laughs> ไปสองคนเลยนะ
ปล่อยเซียนหน่อยลงมาได้เด้ เสียชื่อเซียนใหญ่เด้
ลุ้นครับลุ้นครับ
ตามหาพอกันนะ
ว่ามันกอดแล้ว เฮ้ยวัน งัดปากออกแหกันมาได้นะวะ ไปแล้วเหรอ
ฮะ
ใช่แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว
แกงอุ้มมาเป็น
<laughs> เอาขึ้นมาขึ้นมา
ป่ามันจะตายแหงแล้ว
ใหญ่วะเอ้ย
ป่ามันจะตาย
ปลายังปลาลิม
ปลาลิ้น อันนี้ปลาลิ้นตัวว่าปลาลิ้น
เออลิมอย่าลืมดวงไอ้มัน
ว่าเดี๋ยว
ไม่ผมพุ่นน่ะ บ่อนทั้งหลวงไปบ่อนทั้งหลวงแล้ว
<laughs> ลิ้มหลวง จะ
พุ่นครับปลาบ่อนบักใหญ่เลย
โอ้ สิอุ้มปลาใหญ่สองตัวแล้ววะ
มาลากมา ลากแหพี่ ไม่ต้องไปอุ้ม โคตรยาก
ไม่เด้
ไม่ดอก
ไม่นี่ถอดเลย
มาแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้ว
มันต้องเอาอีกที่มันถึงจะพอตัวใหญ่
มาแล้วครับผม
ไผว่าลากแหในน้ำนี้ มันบ่ม่วนเนาะ
หนัก แหสองผืน
แกล้งขึ้นมา บ่ มันไปแล้ว
อันไหน
นี่ครับ
บ่
บ่ได้กลัวว่ามันจะหลุด เดี๋ยวจำจี้เดี๋ยวกี้พ่อแล้ว ตรงนั้นน่ะ นึกว่ามันจะวิ่งไปทางอื่นแหม
ว่าขอนไม้
เออ นึกว่าขอนไม้แหม
เอามาดึงแหซะแล้วขึ้น
ยังเดี๋ยวจะออกละ มันคาขอนไม้ให้มันได้อยู่นี่
ไอ้ปลา มันคัก มันคัก โอ้ย ไอ้สุดยอดเลย มันคัก โอ้ ไอ้ลายตัวเนี่ย
บอกว่าไอ้ของ
ไอ้ลาย โอ้ ครับ ไอ้ลาย โอ้ นี่ตัวนี้น่าจะมีของเนาะ ลายเนาะ แบบนี้เนาะ
มา เอาแหเจ้ามากัน ขึ้นมาหาผม
มันครับ ไอ้ลายครับ
ปลาจะกินแหพอดีพอดีอยู่นี่
เออ เจอเซียนแห จังเลยงานนี่ ปลุกหมู่ตั้งแต่ตี 3 ตี 4 มัน ประมาณเนี้ย <laughs> เนี่ย เซียนทีมงานเฮาครับผม หว่านแห ทีมงานไปหว่านไหนนี่ สูญพันธุ์ไปครับ ปลานี่
สูญพันธุ์นี่
<laughs> ดับแนวเบิดปลา ทีมงานเซียนปลาใหญ่ครับ
เดี๋ยวเอาปลาตรงไกล
บ่แม่นปลาขี้ก้างบ่เอาเด้อครับผม เอาอยู่บางมื้อที่บ่ได้ <laughs> ครับ มัน
อุตส่าห์ใส่ จะกลับ นี่ครับ กะว่าจะไปเอาให้มันตัวพุ่นน่ะ
ชะโดครับ ปลาชะโดครับ ไอ้ลาย ไอ้ลาย
เป็นปลาค่อมาให้เนาะ ปลาค่อนี่
โอ้ ปลาค่อสุดยอดแล้วนี่
สุดยอดเลยล่ะ
มันแล้ว มันแล้ว
มันอยู่กลางแห เฮ้ย จอมแห
เออ ปลา
มันอยู่จอมแหนี่เนาะ